สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่อยู่ในช่อง YouTube ของนอสตานิวนะครับ วันนี้ก็มาพบ กับพี่น้อง FC อีกเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าอยู่ในเมืองไทยหรือว่าไม่ว่าอยู่ในต่างแดนนะครับ นอสตานิวครับ มารายงานผลตลาดหุ้นทั่วโลกครับ ก็ได้แก่ตลาดหุ้นในทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปดูแนวทางของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 มาดูตลาดหุ้นผลสรุปผลของตลาดหุ้นวันที่ 22 ครับ วันที่ 22 ครับเนี่ย ทั้งหมดมีอยู่ ครับทั้งหมดมีอยู่ 19 ตลาดหุ้นนะครับ ไม่ถึง 23 ตลาดหุ้น นะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นของ Noise D Noise Star แล้วก็ หุ้นไทยเที่ยงไม่ทราบผลนะครับก็เลยรายงานไม่ได้ ก็เหลือแค่ 19 ตลาดหุ้น ที่มาร์คสีคือถูกครับวันที่ 22 วันนี้ครับถูกถึง 17 ประตูนะครับ นี่คือค่าถูกแล้วนี่ถูกมาทั้งหมดครับถูกบนล่างก็มี นี่ครับ นี่ครับถูกที่มากสีนี่คือถูกทั้งหมดครับนี่ อยู่ในประเทศลาวทั้งหมด อยู่ในประเทศเวียดนามทั้งหมดแล้วก็ไปถึง ไต้หวัน สิงคโปร์เกาหลีครับ นี่แค่อีกญี่ปุ่น ครับเพราะฉะนั้นนะ แล้วก็หุ้นไทยบางส่วน เพราะฉะนั้น ส่วนยุโรปนั้นนะครับก็ถูกเหมือนกัน นะครับไปถูกของรัสเซียไปถูกของเยอรมัน ส่วนอเมริกาไปถูกดาวโจนส์ครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้ครับเป็นข้อมูลที่มาตรฐาน นะครับเป็นหลักสากล คือจะไปถูกตลาดหุ้นไปทั่วโลกครับไปทั่วหลายทวีปนะครับ เรามาดูแนวทางวันที่ 24 คือวันพรุ่งนี้นะครับ23ไม่24 นี่คือแนวทางของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นี่ครับคือรู้หน้าจอ ข้อมูลของ 09 08 แล้วก็ 05 นะครับ นี่ครับ ข้อมูลของวันนี้ครับวันพรุ่งนี้ครับ ดูแล้วมันไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับ จะมี4มี5มี6นะครับส่วนมี9มีอะไรไม่มีเลย นะครับ ประกบคู่ได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ จุดปากกาแดงข้างหน้าคือตัวที่คือมันที่น่าจะออกครับ อยู่ในเอเชียเนี่ยน่าจะออกมากที่สุด นะครับ อยู่ในเอเชียนี่เกือบ30ตลาดหุ้น เอามาได้แค่10กว่า10ไปถึง20ตลาดหุ้นเลย คือไม่สามารถที่จะทราบผลรายละเอียดบางตลาดก็ไปออก 4-5 ทุ่มก็มีครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่ชื่นชอบตลาดหุ้นครับไปทั่วโลกไม่ว่าเอเชีย ยุโรปแล้วก็อเมริกาแคปหน้าจอครับ นำไปเล่นตลาดหุ้น จุดปากกาแดงข้างหน้าคือตัวที่น่าจะออกครับ สำหรับวันที่23นี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้ง3นี้ครับนำไปเล่นหวยหุ้นตลาดหุ้นทั้งทวีปเอเชียทวีปยุโรปแล้วก็ ทวีปอเมริกาได้ทั้งหมด ความแม่นยำ 95% สุดท้ายนี้ขอพี่น้อง FC ที่เข้ามาอยู่ดูในช่อง YouTube ผมนะครับ จงถูกหวยตลาดหุ้น จงถูกหวยหุ้น นะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีครับ สวัสดีครับ